เป็นอะไรไปเหรอ เธอคิดไหมว่าวันนี้เสี่ยวหุยเอ๋อดูแปลกไปนิดหน่อย มีด้วยเหรอ ผมคิดว่าคุณใส่ใจเธอมากเกินไปหรือเปล่า เมื่อเนื้อเรื่องเดิมเบี่ยงเบนไป มันจะส่งผลต่อนางเอกของโลกด้วยหรือเปล่านะ ถ้าหากว่าฉันกัดเธอ แล้วเรื่องมันจะดำเนินไปยังไงนะ คุณก็ลองกัดดูไหมล่ะ เราตั้งตารอดูอยู่นะ ลี ถ้าหากว่าเธอยังกังวลเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้วก็ ฉันก็จะหึงแล้วนะ เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ คุณหนูคานาลี่ ผมผิดไปแล้วครับ หลังเลิกเรียน คุณมาหาฉันมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมวันนี้เธอถึงได้คอยแอบมองฉันอยู่ตลอดเลยล่ะ แล้วทำไมเธอถึงได้ถอดผ้าพันคอที่ฉันให้ไปล่ะ อะคือว่าฉัน หน้าแดงอะไรกัน หรือว่าเธอชอบฉันหรือไงกัน ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้มีเจตนาบังคับให้เธอพูดความจริง แต่นี่มันอะไรกัน อะไรกันเนี่ยหรวนเสียวหลี ตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่พระเอกเท่านั้นที่ชอบคุณ แต่ว่านางเอกของโลกนี้ก็ยังชอบคุณเหมือนกันเหรอเนี่ย คู่ไหนไม่ควรจิ้น ก็อย่าเผลอจิ้นมั่วสิ ชอบฉันหมายความว่ายังไงกัน ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะ ฉันก็แค่ชื่นชมคุณมากก็เท่านั้น ฉันเห็นว่าคุณเป็นคนใจเย็นและเด็ดขาดเสมอ ดูเหมือนว่าไม่มีเรื่องอะไรที่จะหยุดคุณได้ ไม่ใช่แค่จะไม่กระหายเลือดเหมือนกับพวกนักรัตติกาลคนอื่นๆ แต่ว่ายังช่วยเหลือมนุษย์ที่อ่อนแออีกด้วย ที่ฉันถอดผ้าพันคอออกก็เพราะว่าฉันอยากจะติดตามคุณ แม้ว่าคุณจะดูดเลือดฉัน ฉันก็ยินดีค่ะ ฉันไม่สนใจเลือดของเธอหรอกนะ อ๋อ ค่ะ ใช่จริงๆด้วย คุณหนูคาเนลลี่ไม่ได้ชอบเลือดของฉัน ฉันคิดไปเองจริงๆ แต่ว่าก็มีสิ่งหนึ่งที่เธอสามารถทำเพื่อช่วยฉันได้ ฉันต้องการข้อมูลจากวุฒิสภา เอเดนสนใจเธอ ถ้าเธอเข้าใกล้เขาได้ ฉันยินดีค่ะ ฉันทำได้ เธอแน่ใจนะ เอเดนคือนักรัตติกาล เธอไม่กลัวเหรอ ก็กลัวอยู่นิดหน่อยค่ะ แต่ฉันคิดว่าพอออกไปเจอสังคมจริงๆ จะเจอพวกนักล่าตัวจริงที่ไม่เป็นมิตรกับมนุษย์อีกเพียบเลยค่ะ ฉันไม่อาจกลัวได้ตลอดเวลา ฉันจะต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญ ด้วยนิสัยที่มุ่งมั่นแบบนี้ เธอจึงควรคู่กับการเป็นนางเอกของโลกนี้ สวมผ้าพันคอที่ฉันให้ไปเถอะนะ มันเป็นเหมือนเครื่องป้องกันอย่างหนึ่ง หากเกิดกรณีฉุกเฉิน ก็อย่าได้ทำอะไรหุนหันพลันแล่น และติดต่อฉันทันทีนะ ค่ะ ออกมาได้แล้ว ทำไมฉันถึงไม่รู้นะว่าท่านหลิวซันมอลลี่มีนิสัยชอบสะกดรอยตามฉันด้วย สมกับเป็นคุณหนูคานาลี่จริงๆนะ เธอตามฉันทำไมกัน สถานการณ์ในช่วงนี้ยังไม่มั่นคง และผมคิดว่าผมจำเป็นต้องปกป้องความปลอดภัยของคุณคานาลี่ ในฐานะอะไรล่ะ ผู้ร่วมงานกันเหรอ แอบฟังคนอื่นแล้ว ยังกล้าพูดออกมาหน้าตาเฉยได้อีกเหรอเนี่ย ถ้าหากผมจะบอกว่า ผมอยากอยู่เคียงข้างคุณและปกป้องคุณในอีกฐานะหนึ่งล่ะ ทำไมล่ะ เธอก็อยากจะขอฉันแต่งงานเหรอ ผมไม่ใช่คนแก่ทะลึ่งทะลวงอะไรแบบนั้นหรอกนะ แต่ว่าเราก็อายุใกล้เคียงกัน และเหมาะสมกันดี แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะ เมื่อวุฒิสภาถูกล้มล้าง และทุกอย่างจบลงแล้ว บางทีเธออาจจะมีโอกาสนี้